วันนี้จะมาเปลี่ยนซิปกางเกงทหารให้ดูนะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องทำการลอดซิปเดิมเขาออกมาให้ได้ก่อน การเปลี่ยนซิปงานทหารนี่ก็คล้ายๆกับงานยีนนะคะ ไม่แตกต่างกันมาก วิธีการก็คือรื้อออกยังไงก็เย็บกลับให้มันเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือต้องเอาซิปเดิมเข้าออกมาให้ได้ก่อน การลอกงานที่เร็วที่สุดก็คือใช้มีดคัตเตอร์นะคะ บางคนอาจจะใช้มีดโกน มีดคัตเตอร์ หรืออะไรที่เราถนัดนะคะ แต่ถ้าเป็นใบมีดก็คือจะเร็ว อันนี้คือมันจะติดตรงที่เป็นเออตะขอนะคะ เราก็ตัดออกได้เลย จากนั้นนะคะ เอาซิปใหม่มา อันนี้จะเป็นซิปหัวล็อกอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราเอาหัวขึ้นข้างบนมันจะรูดได้ แต่ถ้าเรากดลงมาข้างล่างมันจะล็อกแบบนี้นะคะ อยู่ตรงไหนก็นิ่งนะคะ ก็คือไม่รูด สามารถตัดหัวซิปด้านบนทิ้งได้นะคะ เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรากดหัวมันลง มันจะไม่รูดนะคะ แต่ถ้าเราไม่กดมันจะรูดนะคะ ซิปแบบเนี้ยมีขายก็ตกโหลหนึ่งประมาณร้อย ร้อยยี่ ร้อยห้า อะไรก็ว่าไปนะคะ เลือกหาซื้อมาใช้ได้ เวลาเราวางซิปก็เราก็ต้องวางให้มันเลยรอยโค้งขึ้นมาประมาณ หนึ่งเซนนะคะ หรือวางให้มันพอดีตรงที่เป็นสาบโค้งซิปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เย็บเลย ริมผ้าอีกทางหนึ่งก็ต้องให้มันพอดีนะคะ เวลาที่เราเข้าซิปออกมามันจะได้พอดีกัน วิ่งสองรอบนะคะ บางคนชอบวิ่งเส้นเดียวนะคะ จริงๆการติดซิปเนี่ยต้องวิ่งสองรอบ มาร์กตำแหน่งที่เราจะเข้าอีกข้างหนึ่งไว้ แล้วก็ตัดหัวซิปส่วนเกินทิ้งได้เลย ย้ำว่าสามารถตัดข้างบนได้นะคะ แต่ข้างล่างเราไม่แนะนำให้ตัดนะคะ เพราะว่าข้างล่างสำคัญกว่าด้านบนนะคะ ถ้าใช้ซิปที่มีคุณภาพ สามารถตัดหัวด้านบนทิ้งได้ หัวซิปล็อกอัตโนมัติอยู่ตรงไหนก็ล็อกนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีปุ่มด้านบนหัวซิปก็ล็อกนะคะ หลายๆคนชอบมาเถียงเราเรื่องนี้นะคะ อันนี้คือย้ำ ย้ำนิดนึงว่าสามารถตัดได้นะคะ เพราะว่าอย่างซิปเดิมตัวนี้ก่อนที่เราจะเลาะออกนี่ก็คือเขาตัดมาเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน จากนั้นเราก็ลองวัดสอบดูนะคะ ว่าตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ตะกี้มันใช้ได้ไหมนะคะ ตัดซิปส่วนเกินทิ้งแล้วก็ยัดเข้าได้เลย แต่ถามว่าถ้าเรามีซิปขนาดที่พอดีกัน ที่พอดีขนาดกางเกงมาใส่แล้วไม่ตัดหัวซิปอันนั้นก็จะดีกว่าแต่ว่า ถ้ามันเลือกไม่ได้ก็สามารถตัดหัวซิปได้นะคะ พอยัดข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ทำการโค้งซิปก่อนที่จะเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะมันจะได้ ง่าย งานที่เป็นงานทับคิ้วตรงเป้าสามารถโค้งซิปก่อน ที่เราจะประกบอีกข้างหนึ่งได้นะคะแต่แค่ยกหัวซิปด้านหนึ่งขึ้น พอโค้งซิปเสร็จเราก็จะมาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง ราคางานนะคะราคางานเปลี่ยนซิปสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สี่สิบบาทห้าสิบบาท แปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันอยู่ที่พื้นที่ที่อยู่เขตที่อยู่คิดงานกันราคาเท่าไหร่ อยู่ที่คุณภาพซิปที่ใส่ให้กับลูกค้านะคะ ราคาซิปก็มีส่วนทำให้การเปลี่ยนซิปราคาแพงราคาถูกประมาณนั้นนะคะ เย็บย้ำหลายๆรอบนะคะตรงเป้าเพราะว่า มันเป็นงานที่ต้องใช้คุณภาพพอสมควรนะคะแล้วก็เย็บซ้ำหลายๆรอบ อันนี้เราก็ซ้ำเลยนะคะ ออกมาเรียบร้อยนะคะเราก็ได้งานเปลี่ยนซิปกางเกงทหารแบบนี้ข้างบนต้องเท่ากันนะคะ